It feels right, yeah. I can only say that it feels right.
ถ้าท้องมานี้ไม่มีความอะไรเลยความ
ถามจริงไม่กลัวเหรอแบบอยู่ท้องๆแบบอุ้ยไอ้เหี้ยเออชายฉกรรจ์
ไม่มี
เอออะไรเงี้ย
ไม่อะ
โอ้ไม่เลย
ชินแล้วอะ
แบบเชี่ยแม่งน่ากลัวไอ้หาพวกนี้อะไรกันเนี่ยไอ้สัตว์มันจะแดกกันไหมเนี่ย
ชินแล้วอะค่ะ
อันนี้เรารอเลยเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาให้เรามาคุยกันก่อนไงเออเพื่อความสนิทสนม
อ๋อ
ทำความรู้จัก
จริงปะจ๊ะ
รู้จักกันเนี่ยรู้จักกันเนี่ย
แน่ใจปะจ๊ะ
นี่ ชื่อ
หา
เหี้ยไม่รู้แต่จำไอ้เชฟได้
ผมงงชื่ออยู่เนี่ยชื่ออะไรนะเนี่ย
ชื่ออายค่ะ
อ๋อคนนี้อายใช่ไหม
ค่ะ
คนนี้
อันนี้อายอันนี้แพมเพิร์ด
แพปเปอร์
ใช่ค่ะแพมเพิร์สค่ะ
สวัสดีแพมเพิร์ด
สวัสดีค่ะแพมเพิร์สเองแต่ไม่ใช่ชิคกี้พายนะ
ลองพูดสวัสดีจิกกี้พายค่ะ
สวัสดีค่ะชิคกี้พายเองค่ะ
เย็ดเท่แม่งเอ้ย
โอ้โหใช่เลย
เขินจังค่ะ
กันจะ
โอ้โหวันนี้เราก็อยู่ชิคกี้พายครับผม
อ่ะทุบบล็อกได้แล้ว แต่
อ้าวได้ละ
น่าจะเริ่มได้
อ้าวแจ่ม
ได้
แล้วมั้ง
เลย
แล้ว
เอ้ยอ
ทันตะวัน เอ๊ะ
ย่าตีกันนะ
เอาแล้วไงเขาบอกว่าเริ่มแล้วอ่ะ
ซันฟลาว
อ้าวเริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วตีเลู
อ้าวหม
ย
ฮะเริ่มแล้วเหรอ
ซันฟลาวเวอร์ติดซันฟลาวเวอร์
เขาเริ่มกันแล้วอ่ะ เขาไม่บอกอะไรสักคำเลยอ่ะ
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ ป่ะ
น่าจะไปหา
เราแบ่งหน้าที่
เดี๋ยวเรา
ของหา
กันหาของก่อน
นี่
ไม้
ไหมอะครับ
เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้กันก่อน
คือที่จำได้
อยู่ใกล้ๆกันไว้
เออเดี๋ยวผมไป
นะ
ก็ดีกว่านะ
หาไม้แป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะ
ว่าอะไรหาแอปเปิล ไม่รู้
ทำแอปเปิลทอง
ว่าจะไม่ได้
อ๋อฮะ
เออใช่นั่นแหละ
โอเค
ทำแอปเปิลทองเหรอ
เฮ้ยเชฟเดี๋ยวพี่ช่วยเว้ย
เอ้ยทำไมห้องเรามีห้าคนอะครับ
มันเป็นไว้ที่ไว้เอาไว้รีเลือดอะ
ห้องเรามีห้าคนแล้วอะ
เฮ้ยเชฟทำไมไม่ไปตัดต้นไม้บนบกไว้เหี้ย จะยืนตัดตรงนี้ทำเหี้ยอะไรลำบากไอ้สัส
นั่นแหละตรงนั้นมีเพียบเลยต้นไม้นั่นแหละ
โอ้ยเชฟเราไปเข้าลงป่านั่นดีกว่าพี่ว่าเราก็ไปหาเหมืองลงกัน
พยายามอย่าวิ่งดีกว่าเพื่อไม่ให้อาหารหลอดอาหารมันลดไปกับเพื่อน
เฮ้ยพี่โหชวนผมเข้าดงป่านี่ยังไงเนี่ย
ไม่ ก็เข้าป่าไปตัดไม้แล้วก็ไปหาเหมืองไง
อ๋อ
โอ้พี่ไม่ใช่คนแบบนั้น
อ๋อเดี๋ยวก็พี่เหมือนพี่อาร์ตโอ้โห
ใครวะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
มีความเกย์
ไม่เก๋ไม่เก๋
โอ้
เฮ้ยช่วยกันดิตัดต้นไม้
แจ๋วค่ะตีหมูอยู่หาอาหาร
หมู
โอ้โห
มันต้องไปแบ่งฝ่ายกันสิ
หมูใหญ่ ใช่แล้ว
คือแบบเราตีต้นไม้แล้วคาบดาบไปตีหมูก็ได้ครับ
นั่นก็นั่นแหละเวลาคิดอย่างนั้นเลย
เออใช่เออลืมไปเลย
นี่กูอยู่ทีม
ลืมไปเลย
โอ้ตายเอาหมูตายแล้ว
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวหมูตายแล้ว
เฮ้ยมี spy ว่ะในอะไรวะท้องอ่ะ
ในท้องเรามี spy หนึ่งคน
spy เย็ดเก๋บ้านไหนเนี่ยเหรอ
อุ้ย
เด็ด
ฮะ
spy ด้วย
เอหรือเปล่าคะ
เฮ้ย spy
ผมไม่ใช่ spy
คนของกรุงเทพ
ไม่ได้แจ้งแอดแบน
มีใครจะเป็นคนครับตัวครับอ่ะ
แต่อะไรเนี่ย
ใครครับโตครับค่ะ
ขอโทษครับ มึงใหญ่มึงใหญ่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ
ผมคราฟให้
จะคา
โดนหาเรื่อง
ก็ได้ผมคราฟให้
ฟเรียน
แล้วแป๊บ
อ้าวเราเล่นด้วยเหรอ
เต้นดิ
ชอบ
อ๋อนี่คือสีเขียวใช่ไหม
จัง
ใช่
เพิ่งมา
ก็เพิ่งมาไงพี่
เขาลงเหมืองกันแล้ว
เราชื่ออะไรอ่ะ
โอ้เขาเริ่มกันแล้ว
เนโกะฮะ
ฮะ
เนโกะฮะเนโกะ
มาช้าเพื่อนเลย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเฮียชื่อเนโกะ
เนโกะ
เนโกะ
เนโกะแมว
น้องเนโกะกิน
แมว
แม่พี่
ข้าวตาเนโกะกินข้าวเงี้ยเหรอ
ตายแล้ว
เนโกะไปกินข้าวแล้ว ไม่ใช่ขอโทษค่ะ
ตายแล้วนึง ไอพี่อะไรฮะ
นี่คือ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่นะ
ลืม
อ๋อใครว่างให้หน่อยตอนนี้แข่งแล้วเนี่ยเออ
อ๋อเหรอพี่
ไปเตรียมลงเหมืองเถอะค่ะหาของ
เข้ามาเร็ว
เรามาสาย
นี่ไงได้ดาบแล้ว
รีบเข้ามาช่วยทีมเร็วเอาแล้วเราไปแจ้งแอดมินยังอ่ะว่าแบบ
โทษที
เออต้องแจ้งหัวม่วงก่อนนะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะวาร์ปมาหาให้ไงไม่งั้นเราหาพี่ไม่เจอ
แจ้งไปแล้ว
อ๋อ
นะ อ้าวเงียบแดกเลยครับฮัลโหลเน็ตหลุดปะเนี่ย
เอาโอ๊ย
เมื่อกี้ผมนึกว่าผมเน็ตหลุดอีกแล้วนั่นน่ะ
ใจ
โอเคโอเคไปลุยลุยลุย
อ๋อจุ๊บ
ผมไม่ได้เล่น
เดี๋ยว
Minecraft มานานแล้วอะเริ่มจะลืมแล้วทำยังไงมั่ง
เราเพิ่งเคยเล่น Minecraft เนี่ยแหละ
อ้าวทำไมผมค้างวะ
กำเพิ่งเคยเล่น Minecraft
เพิ่งเคยเล่นด้วยโอ้โหทีมกูโอ้โห
เพิ่งเคยเล่นแต่ดูมาเยอะ
เฮ้ยเชฟปะ carry ไอ้เหี้ย
อ๋อ <laughs> แล้วแครี่แล้วล่ะพี่
ดูมาเยอะนะคะวิธีค้าที่ทำเป็น
อ๋อโอเค
พี่
แต่ว่าเอา
พี่
มีความรู้
จริงๆนะ
อย่างเงี้ยสิพี่
อยู่
ฝนก็กากนะเว้ย
เอาแล้วไง ปัญหามันอยู่ที่ผมแล้วไงทีนี้
ปัญหาไม่ใช่อะไรเว้ยปัญหาเซิร์ฟแม่ง lag มาก
ไอพี่มันอันไหนวะหาไม่เจอจ้ะ
นะครับเหี้ยอะไรมัน เฮ้ยผมเล่นเกมพวกนี้ไม่ค่อยเก่งนะยังไงก็ตามนั้น เอา
ลืมคาบดาบ
โอ้โห หวยครับดาบได้ไปละ
เอ้าโต๊ะสองอันเลย มีไว้ให้เลือกสรรได้มากมาย
เราแบ่งคนนี่ไปหาของกินคนนึงอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวฝนไปหาของกินกับไอ
มีหมู
พอออกไปหาของกินเท่านั้นแหละหลง
ไม่หลงเหอะ
เออขอให้มัน
ไปกันเถอะฝน
ปะค่ะ
จริงขอให้มันจริงเราอะ
อยู่ไหนอะไว้
อยู่นี่ค่ะ
ไหนอะ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่
ไหน ไหนล่ะ
อยู่นี่ค่ะ
ไหนล่ะ
อยู่นี่ไง หาสิ
เฮ้ยเราอีกคนชื่ออะไรนะ มาใหม่
เจอแล้ว
ตกลงไอจีมันอะไรเนี่ย
เราชื่ออะไรนะ
เนโก้ไงพี่
เนโกะใช่ไหม
เนโกะแมวแมวแมวเน
ครับ
อ๋อโอเคโอเคเนโกะต้องเรียกเนโกะ
โกะแปลว่าแมวค่ะ
เงี้ยว
ผม
เงี้ยวน้อง
ป่ะ
กำลังจะ
แมว
น้อง
พร้อมยัง
ชิคกี้พายจะกินแมว
ครับ
โอ้
ไอ้เหี้ยก็หลอน
ไอ้ที่กูอยู่กับ <laughs> คนบ้าเนี่ย คือแบบหลุดโรง
มีสาวๆ
มันคืออะไร
พยาบาลไหนมาเหรอ
อยู่ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะไม่ต้องกลัวแพ้
ใช่ค่ะมีสาวๆอยู่สาวๆจะพาแพ้เอ้ยพาชนะเองค่ะ
ไอ้สาวๆนี่แหละ กูจะชนะไหมเนี่ย
แต่สาวน่ากลัวชิบเป่ง
เอาเฮ้ย
อย่านะ
ตัดไม้ไปตัดเอา spy มาอีกแล้วเฮ้ยใครสัตว์
ไม่ไว้ใจสาวๆแล้วคะ
อ๋อสวัสดีครับใครเอ่ย
ใจร้ายจังเลยนะ สาวๆออกจะแสนดี
เดี๋ยวสาวๆพาชนะเองค่ะ
เอ้าทำไมผู้หญิงมากองไว้นี่หมดเลยวะเนี่ยเอ้ยทีมมันอะไรเนี่ย
น่ากลัว
ทำไมเอาผู้หญิงมาไว้นี่หมดเลย เฮ้ยผมมันต้องโหดๆนี่ทีมมันโหดนะแอด
มีผู้หญิงไว้สร้างสีสันค่ะ
ชิคกี้พายชิคกี้พาย
ไม่รู้หรอผู้หญิงสามารถพาชิคกี้พายได้นะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยตายแล้วฮะพวกเดียวกันสัตว์
พอเลิกแล้ว
ทำไมตีหมูไม่ตาย
ครบ5คน
เลย
ไอเชฟเยียบเฉยหลุดมาเนี่ย เรียบร้อยครับป่ะ
เออผมกดพูดไม่ได้อะเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
เราว่านะ
เอาเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เราไป
ผมแทบจะกดไมค์ค้างแล้วเนี่ยพี่
นักขุดไปหาอะไรหน่อยเพื่อดีกว่านะ
นัดกุดท้องสิ้นนะครับ
เอาดาบขุดหญ้าไหมหิวเลย
ถามทำไม ทีมเรายังไม่มีใครถามทำไม
ป้าเราไปหาเหมืองเอ้ยเดี๋ยวเออไปหาเหมืองลงกันดีกว่า
เนี่ยผม เอ้ยไม่เมาส์ผมเร็วจังวะ
คนลุกเลย
ผม
เป็นไรวะ
กดรูที่จะลงแล้วเนี่ยพี่
เดี๋ยวตอนเนี้ยไอเชฟอยู่ไหนวะ
ผมจะลงรูแล้ว <laughs> ผมจะลงรูแล้วพี่
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่เชฟ
อ๋อเชฟโอ้เจอแล้วโอ้โห
เฮ้ยผมเจอเหมืองผมเจอเหมือง
เฮ้ยมานี่
อยู่ไหนอ่ะ
ผมขุดโคให้
หนู
ผมอยู่ใต้ดินอ่ะ
อ้าวหายไปไหนคนนึงวะ
อ้าวแล้วหนูอยู่
นั่นเลยนะคะ
เรื่อย
คนเดียวอ่ะดาฟัน
อ้าว
ผมอยู่แถวที่เดิมอ่ะตรงที่เราตัด่ไม้กันอ่ะ
เชี่ยเฮ้ย นี
ฝนแวะอยู่
แล้วอยู่
อ้าวหาย
คือเข่า
ไห นอ่ะ
เมาส์ผมเร็วเกินอ่ะ
เชิญหาเพื่อนสาวกันตามสบายครับ
แอะแอะ
เชฟไปด้วยเชฟ
มันเราเห็นฝน
ว่าไงพี่
ไหนอะ
อยู่ไหนวะ
เราลงทางไหนวะ
ผมอยู่ข้างล่างอ่ะ
ผมอยู่ข้างล่างกูรู้ครับมึงลงทางไหนล่ะ
<laughs> ผมขุดเป็นรูเล็กๆลงมาพี่
เฮ้ยระวังคนอื่นมันเห็นนะเว้ยมันจะเข้ามาแบบสเปซแตดเราอะไรเงี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหสแมัชแตะโอ้โหครับโอ้ดิ
อือหือ
แบบตายหมู่ไอ้สัตว์ spy แล้วใครวะ
เฮ้ยสายลับเข้ามา แต่ไปอีกแล้ว
พี่กด F3 เลยดีว่าอยู่ไหนบ้างอ่ะ
เดี๋ยวกูฆ่าแม่งเลยสัตว์ เอ้าเราหายไปไหนสองคนเมื่อ
F3
เราอยู่จุดเดิมอะ
กี้
จุดแรกเลย
อ้าว
ผมอยู่
คุณพระ
พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
ให้ผมขึ้นเป็นหลับไหมนะผมอยู่แถวต้นไม้ที่เดิมอ่ะ
ต้นไม้
ค่ะขอบคุณค่ะต้นไม้ที่เดิมโอเคค่ะเดี๋ยวนะคะ
ต้นไม้ที่เดิม
โอเคค่ะตอนนี้ค่ะต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะต้นไหนวะอีห่า
หาไม่เจอค่ะ ไม่นะ
โอ้ยเฮียตกใจ
ใช่ค่ะต้นไหนคะ
ของ
จิ๊บหายแล้ว
เฮ้ย ของหาย
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน ไหนไหนไหน
ไหนวะ
ผมไม่เจอใครเลยอ่ะอ๋อ
ไหนไหน
อ๋ออยู่นู่น
ผมเห็นชื่อแล้วคนเอ้ยผมเห็นชื่อแล้วสองคนนู่นไงอยู่นู่นสามคนอยู่
มันต้นเดิมตรงไหนวะเนี่ย
โอ้
นู่น
อันไหนวะ
วันนี้เดี๋ยว
ไม่ได้เจอไปอยู่ที่ไหนมา
พอเราไป กบดานกับไอเชฟดีกว่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ไปอยู่ข้างล่างเรายืนในที่โล่งเนี่ยตอนนี้ไม่ปลอดภัยเข้าใจไหม
ผมอยู่ข้างล่างคนเดียวเลย
เราเอาไปไหนกันแล้วล่ะ
ผมปลอดภัยแน่นอนพี่ผมอยู่ในเหมือง
ใช่มึงก็ปลอดภัยแต่กูเนี่ย เฮ้ยเร็วเดี๋ยวมอนเกิดเดี๋ยวมอนเกิดปะเราลงไปข้างล่างก่อน
ปลอดภัยคนเดียวได้ไง
เดี๋ยวกัน
อ๋อ
ว่าเราจะ
นะ
เออแล้วผม
หาของได้
มันฟาร์มไงวะ
ลงเหมืองไม่มีท็อตด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
แล้ว
โอ้เรื่องของมึงแล้วกูไปหาเชฟแล้ว
เดี๋ยวมีแล้ว มีใครทำอ้าวหลง
อ้าว
เชฟเราจะรอดสองคนเว้ยเฮีย
ใครทำโล่เป็นบ้างอ่ะ
พี่เราต้องรอดเลยพี่
อ๋ออยู่นี่
เฮ้ยเชฟเราหาแร่ไปเดี๋ยวพี่ตัด
มีใครมีหินยังอ่ะ
ยังไม่มีอ่ะ
ไม้ไปให้
เนี่ยผมหาแร่อยู่ผมกำลังขุดอยู่ หาแร่มาทำเหล็กอยู่
มีใครมีหินหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตัดไม้ไปให้ สาวๆครับช่วยกันทำมาหากินครับ
เอ้ยใครอยู่บนหัวอ๋อตกใจ ตกใจ
นี่จะมืดแล้ว
ใช่นั่นแหละครับจะมืดแล้วครับ
อันนี้ขวานหนึ่ง
ขวานหนึ่ง
แล้วเหลือใครเนี่ย ชื่ออะไรนะ
โอ้
ขุดดิน
โดโม
ผมได้โคมาเต็มเลย
อยู่กันไหมคะ อยู่กับความ
ผม
เนี่ยเหลือ
มืด
อยู่ดีครับยังอยู่ดี
โดโมถ้าได้โดโมมาช่วยนี่ก็บุญแล้วเนี่ย
โดโบอะไร
โดโม
โนโม
ใครคือโดโบครับพี่
อ้าวชื่อเฮียอะไรวะเราอะ
โนโม
<laughs> ชื่ออะไรวะโตโต้ใช่ไหมชุดเครื่องนอนไอ้สัส
โนโม
โตโต้อีกแล้ว
ชื่ออะไรนะลืม
อ้าวลืมชื่อตัวเองด้วยชิบหายกูจะรู้ไหมเนี่ย
มามีโปโปหรืออะไร
ที่ฝ่าย
ตัดสาวๆตัดต้นไม้ไป
สาว
โอเคค่ะ
ต้องเก็บดินไม่ได้อะไร
อ่ะจะให้เรียกว่าอะไร
อันไหนวะแหลกแหลกแหลก
ถ้าเกิดพี่ไม่เรียกสาวๆพี่ให้เรียกพี่เรียกว่าอะไรพวกหล่อนตัดต้นไม้ไปได้ยะ
ผมได้เหล็กกันไป ใช่เลยตามเสียงอย่างนี้ไม่ใช่เลย
เฮ้ยเริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำแล้วอันตราย
แน่นอนเริ่มค่ำแล้ว
แน่นอนใช่เริ่ม
ความหิว
ขุดดินอยู่
ค่ำแล้ว
ก็เริ่มลด
อ่ะขุดดินอยู่
เราต้องรี
เราขุดดินอยู่เหมือนกัน
นี้
บหน่อยรีบหน่อย
อันนี้อันนี้
เฮ้ย
หาหินอยู่อ่ะ
เฮ้ยแล้วชุดเครื่องนอนโตโต้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
โตโต้
โตโต้อะไรพี่
อ๋อนี่ทางลงเหมืองใช่ไหม
เฮ้ยเจอหินแล้ว
เอาไม่ใช่ทางลงเหมืองไอ้เชฟอยู่ไหน
ไหนเนาะ พี่ผมอยู่ข้างล่างผมกำลังกระโดดขึ้นมาเนี่ย
อ้าวโตโต้อยู่นี่ดีหว่า
ไข่โตโต้
เอ้า
แต่ไอ้เชฟ
หายกันหมดเลยอ๋ออยู่ข้างหลังผม
ชื่อเฮียอะไรเนี่ย
โตโต้
ชื่ออะไรโดโม
โตโต้ ไอ้ตอนแรกผมเรียก
โด
ชื่อ
ว่าอะไร
โมอีกแล้ว
เฮียเหรอชื่อโอโลเหรอชื่ออะไรนะ
โอโล
อย่าทำร้ายกันด้วยชื่อกันเลยค่ะ
โอ้ shit
ผมกำลังโอ้โห
โอ้เอ้า creeper
อ๋อเมื่อกี้อ่ะพี่แค่หายใจเว้ยเฮีย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้ที่ตดแน่นอนเลยนะ
อ้าวอ๋อฝนอ๋ออยู่นี่
อย่างนั้นได้หายใจเหรอ
โอ้
เฮ้ย
มีหินเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนเห็นคนไม่มีมอนเกิดเหรออันนี้ปิดมอนใช่ไหม
หินอยู่แค่หกอันนี้
อ๋อไม่ใช่ปิดไม่ใช่ปิดไอตัวเขียวๆนี่
มีมอนดิพี่โห
เจอ
พี่เขียวเมื่อกี้ยังบึ้มอยู่เลย
โอเคเดี๋ยวพี่ตัดต้นไม้ไปให้
โอ้ my god
ถูกสเกเลตันยิงตาย
อ้าว
skeleton
เป็น
วายกาก
สเกเลตัน
รายแรกไปแล้ว first blood ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้รูไหนรูไหนกูลงไปแล้ว
ที่นี่ไม่ปลอดภัย
first blood ไปแล้ว
โอ้ตกใจมาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวไอเช
บัตรเฟิร์สเลย
อย่าบังหนูหนูขุดอยู่
ฟลงรูไหนวะเนี่ยเขาลงรูนี่กันหมดแล้ว
พี่ผมอยู่นี่แล้วผมอยู่กับ
เอ้ยแหลก
อ๋อ
สาวๆแต่ตอนเนี้ย
เรียบร้อย
โอ้นี่มึงยืนค้ามกันแบบ
จริงเหรอ
อยู่ในหลุม
ไม่กลัวตัวเฮียอะไรเลยเหรอ
เดี๋ยวช่วยขุดจะได้ทางเยอะ
เมื่อกี้มันบึ้มไปอีกรอบแล้วพี่
เอาเก็บหินหน่อย
ระวังโดนตุ๋ยนะเว้ย
ๆอ่าฮะ
แล้วใคร
โอ้ย
เจอ
ทำเฟอร์แล้วยังอ่ะ
ผมไม่กลัวผมมีดาบแล้วสาวๆดาบ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
เย้เจอเหล็กแล้ว
ทำไมเราไม่อยู่ด้วยกันวะกูไปอยู่ไหนดีเนี่ยงั้นเรา
ฮะ
เหล็ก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 
เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนมา
สไปเดอร์แมนค่ะช่วยหน่อยค่ะสไปเดอร์
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเจฟมาช่วยแล้ว
แมน โอ้โห
ตายแล้ว
มีเสียง
เรา
ทำไม
เรืออยู่
ฟันแล้ว
ผมยังไม่เจออะไรอยู่คนเดียววะ
รอบ
ผู้ชายน่ะสู้ๆนะคะเดี๋ยวผู้หญิงน่าจะขุดดินเอาไว้ให้นะคะ
เอามาทำเพี้ยอะไรดี
ตายแล้ว
โอ้ได้ยินเสียงนี่ชื่นใจเลยพลังงานนี่เต็มร้อย
แบบชื่นใจเลยอ่ะมาเจ็บคึกแล้วเว้ยเฮียเราต้องชนะไอ้สัตว์
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอ้
อันโดมาเต็มที่
แบบเนี่ยยาชูกำลังแบบทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการสู้ต่อ
เอ้า พี่หินผมหาย หินหาย
โอ้
หินหายเฉยเลย
รัวๆ
สู้
เอ้าแล้วเรา
เฮ้ย
ๆนะคะ
ไปขุดหินใหม่ว่ะ
โอ้ทำไมมันลึกจังวะ
ได้เลยค่ะ
เพิ่งสังเกตดูของตัวเอง
โอ้โห
แม่ง
อืม
ลึกชิบเอง
โอ้โห ผมช่วย
โอเค
เกรงใจ
โอเค
เดี๋ยวผมช่วยขุดปิดทางให้
เฮ้ยพวกคุณอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมขอไป เสือก
เฮ้ย
<laughs> มาเดี๋ยวช่วยมีอะไรช่วยปะ
เน็ตจานะเน็ตจา
โอ้โห
ไม้
แหลกกันบาเลย
เผาไม้
เออ แหลกนะ
ชิป
แต่ละคน
แต่ไม่เป็นไร
ชิปหายแล้วเน็ต
อ๋อได้แล้ว
ไม้เผาไม้
หายนะครับ
ทำไมมันอ๋อไว้เผานี่เอง
เฮ้ยใครม
วิดีโอ setting
เน็ตี
ี
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
กูชิปหาย
ไม้เผาไม้เอา charcoal
ครับ
ไอ้เชี่ยคือ ทำไมผู้ชายเล่นกันมาตั้งนานขุดนั่นขุดนี่ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยมึงลองไปดูข้างล่างแม่ง
กราฟิก
สาวๆไม่วางนะวางนี่เลยเหี้ย
border มันจะเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
เข้ามาตอนคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้
คืออะไรอะ
เราจะอยู่ปักหลักที่นี่นานไม่ได้ ไม่งั้น border เข้ามาแล้วก็บีบตายเอื้อ
border คืออะไร
อ๋อ
Border คือกำแพง
โอเคกลับมาแล้วที
โดนทีแม่งเลือดลดรัวๆ
ฮะ คืออะไรวะไม่รู้จักวะ
นั่นน่ะสิ
ตายแล้ว
พี่ไม่คือไม่รู้
ก็คือ
ผมเล่นล่าสุดแมคคราฟมันก็
อะไรเลยไม่เคยเล่น
คล้ายๆขอบโลกอ่ะ
1.5.2 อ่ะ
ง่ายๆคือขอบโลกของ Minecraft มันง่ายๆ
มีคนตายไปแล้ว
คือไอ้พวกตายเพราะซอมบี้หรือสเกลนี่คือแบบ
อ่า
เยอะ
อุ๊ย
ไม่รู้
อนาถชีพ
มาก
ใช้หินใช้หินขุดหินขุด
เฮ้ยไอ้อะไรวะสองคนอะเรามาลง
ใช้หินขุด
อ่าขุดเลยค่ะขุดเลย
หลุมนี้ด้วยกันเดี๋ยว
เราไม่มีเดี๋ยวทำก่อน
มารวมกันตรงเนี้ยแล้ว
อ้าว ใคร
เดี๋ยวทำ
เราก็ขุดเหมืองหาเอา
มีนั่นบ้างอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวทำก่อน
อะไรเอ่ย
หาอะไรครับพี่
แป๊บนึง
อ๋อมีนี่อยู่หิน
ผมก็โดด
พี่มี
ตอนนี
ขึ้นมาแล้วมันจะเอ๋นะโอ้
้
creeper ว่าแล้ว
โอเคอ้าวแย่งขุดไป
ต้องมีอะไรมาจะเอ๋
ดีด้วย
โหไล่ด้วย
ท่านคือผู้โชคดี
โอ้ เปอร์
งอนอะไปก็แหละ
อุ้ยคอ
เฮ้ยต้องล่อ creeper ไปหาหมู
เฮ้ยขอ
โอ้โห ลงทุนไปไหม
หมูอะไรวะ
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ โอ้โห
creeper ไงผมตี creeper อยู่
ตีระยะประชิด ไอ้
อ่าดับ
โอ้คุณพระ
เอ้า
อ๋อ
ครับฮัลโหลครับโทษดิ
ไม้
ตีหมู
เอ้าไม้หาย
ผมมี
โอ้ยเจอเหมือง
หมูอู้สไปเดอร์แมน2 ตัวจิ๊บ
เจอเหมือง
สไปเด
หาย
ครับพี่น้อง
อร์แมนขอลายเซ็นหน่อยสิคะ
เจอไม้หมดแล้วอ่ะ
อยากได้ไหมล่ะครับอยากได้ไหมล่ะครับเต็มเลย
บ้า
ไม่ต้องทำแล้ววันนี้เดี๋ยว
ไอเจอเมืองแล้ว
สาวช่วยด้วยครับไปแล้ว
เจอเมืองแล้ว
เฮ้ยเราขุดลงไปข้างล่างไหม ไปหาเหมืองข้างล่างอะ
โคตรลึกเลย ไอเจอแล้วไอเจอแล้วตอนนี้
พี่ สาวสาวสไปเดอร์แมนมา
เจออะไรเหรอคะ
เจอเหมืองครับ
แล้ว
มึงอย่าเอามันลงมาไอ้สัส เดี๋ยวก็ตายสี่สไปเดอร์แมนเนี่ย
ผมปิดรูแล้วอ่ะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขุด
เฮ้ย
คุณไว้ก่อน
รูลงไปข้างล่างนี่นะ
มีคน
กำลังตีหมูเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขุดหาเหมืองข้างล่างนี่นะเฮ้ยอย่าลงมาเดี๋ยวตาย เดี๋ยวขุดลึกหน่อย
อันนี้เรายังไม่มีของกินกันเลยนะเนี่ย
ก็บอกให้หาของกินเมื่อ
ใช่
เรามีหมูอยู่6ชิ้น
กี้ไง
อ๋อมีค่ะมีอยู่
เฮ้ย
หมูอยู่
มี
ผมเจอ
6
เนื้อหมูอยู่9
โบอีกแล้ว
ชิ้น
ชิ้น แล้วก็ไก่อีกชิ้นหนึ่ง
อ๋อ นี่สาวเราเป็นคนทำครัว
เรามี6
โอเคค่ะ
ทำครัวทำครัว
สร้าง
อ้อ
สร้างกล่องไหมคะเอาไว้เก็บอะไรเงี้ย
ไอสัมผัสได้ว่า ข้างบนแม่งของแม่งบานชิบเป่งเลย
ผมพูดจริงๆนะข้างบนอะผมไม่อยากจะเดินเลยตอนเนี้ย
ข้างบนไม่เท่า
รอเช้าไหม
โอ้โอ้
ไหร่เว้ยแต่ตอนเนี้ยเซิร์ฟ lag ท็อตกูหายไปอันละ
แมงมุม แมงมุม
creeper แมงมุมซอมบี้ที่ตึมเลย
โอ้ ไปแล
เฮ้ยไม่ใช่เรื่อ้งยาก
วตามลงมาแล้ว
ฮะ
มันมาแล้ว
เอ้า
อยู่ล็อกไหนอะผมปิดรูไว้ไม่ใช่เหรอของ
ไหน
แล้วถ้าเกิดทีม
เราอะ
ไหน
สีเขียวเหลือพี่คนเดียวนะกูงอนนะ
สู้
ถ้าเกิด creeper ลงมาสองตัวแล้วมึงตาย
สู้นะ
มีแอปเปิลอยู่หนึ่งอัน
กันหมดเลยเงี้ย
จะอยู่
แอปเปิลเก็บไว้
ถ้าสมมติ
เคียงข้าง
ขุดรูเงี้ยแล้ว creeper ตกลงมานี่ชิบเป่ง
เฮ้ยผมอับปี
อ๋อหอ
เลยนะพี่
เรื่องหาเหมืองจริงว่ะ ไอ้ที่ขุดมาโคตรลึกเลยไม่เห็นเจอเลย
เหมืองนี่ผมโคตรกลัวเลยว่ะพี่เหมืองอะ
ฮะ
เราควรจะทำเกาะให้เลย
มันมืดอะแล้ว creeper อะไรพวกนี้มันเกิดอะ
โอ้
ระวังอย่าระวังระวังรูนะพี่ขุดไว้ระวังตก
เออ
ขุดยังไงนี่ขุดดิ่ง
เดี๋ยวผมต้องพกทอสเดี๋ยวซอมบี้เกิด
ใช่เราขุดดิ่งไง
เป็นขุดดิ่งนี่เดินทีนี่น่ากลัวเลย
ติดขี้ยากที่เป่งเลย
ผมว่าอย่างนี้ผมเน็ตหลุดอีกแล้ว
ตรงไอ้นั่นเอ้ย
เอ้ยทองโอ้โหเอามาทำไมไม่ได้ทอง
แน่เลยอะ <coughs> ผมเน็ตหลุดอีกแล้วแน่เลยครับ
ใจเย็นใจเย็น
กินแอปเปิ้ลก่อนไม่ได้แล้ว
ชิบหายแล้วเน็ตหลุดอีกแล้วละมั้งนี่
เฮ้ยแอปเปิลเก็บไว้ เก็บไว้เก็บไว้ไว้ทำแอปเปิลทอง
ทำไมอ่ะ
ใช่
ทำแอปเปิลทองเราได้เหรอ
แต่ที่จะบอกคือไม่มีว่ะ
ไม่แอปเปิลทองแอปเปิลทองทำอะไรได้
ต้อง
ตรงหลุมของสาวๆมี
มันเอาไว้
regen
อาหารแล้วนะคะ
เรา regen ธรรมดาไม่ได้ค่ะต้องใช้
แอปเปิล
เดิน
แอปเปิล
ทองเหรอ
รถไปสอง
ทอง ไม่ก็ยา
เจอ ทองนั่นน่ะ
ว้าวเก็บ เก็บเก็บเก็บ
มีเหล็กป่ะใครมีเหล็กขอเหล็ก3
เก็ตตะกี
ชิ้นครับ
เหล็กไม่มีแต่หินนะ
เหล็ก เหล็กยังไม่ได้เผา
เหล็กมาเลย
เหล็กยังไม่ได้เผาค่ะ
อ๋ออยู่ไหนอะเดี๋ยว
ไอเจอแล้ว
เผาเผาเผา
เราจะได้เผาให้
เผามีเผาหมูอยู่เอาออกก่อนแล้วกัน
ไม่เราสร้างเตาใหม่ดิ
เอาเผา อ๋อ
อ๋อค่ะ
จริงด้วย
สมอง
อ่า
อ๋อชึบ
เชฟมาแล้วเชฟ
ผมเน็ตหลุดอยู่คนเดียวเลย
เน็ตเซเว่นเร็วๆ
ผมนี่คิดตลอดตั้งแต่เช้าเลยนะเอ้ยเน็ตจะหลุดเพราะว่าเล่นทั้งวันอ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม 4 โมงปุ๊บโอ้โห
อ๋อหลุดจริงด้วย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยหลุดเลย
4 โมงนี่เยี่ยมเลย
เน็ตหมดป่ะฮะ
ไม่ครับคือ
โอ้เหล็กบานเลย
เน็ตผมมันแบบมันต้องซ่อมบ่อยๆอ่ะไม่รู้มันเป็นอะไร
เดี๋ยวไปขุดทองแบบ
ฮะ
อ้าวจะไม่ขนอง
ว่าแล้
โอ้พี่เปลี่ยนสายอย่างนี้เลยเหรอโอ้น่ากลัวพี่
ว อุตส่าห์เงียบแล้วนะอุตส่าห์เงียบ
เล่นได้เสมอ
อ่า
เล่นได้เสมอ
เน็ตผมเอาเรื่องอีกแล้วเหรอ
OMG
โอ้
มีใครขุด
ชิ
หาทาง
ทิ้งไหมเอ่ย
บไปแล้ว
ขึ้นนี่ไงเจอแล้วทางขึ้น โอเค
โอ้ ทองเยอะเนี่ย
เช้าหรือยังคะ
เช้าแล้ว
น่าจะยังอ้าวเช้าเหรอ
เอ๊ะเช้า ยังไม่เช้าใจเย็น
เฮ้ยพี่ว่าเราเดินเดิน
อรุณเบิกฟ้า
พี่ว่าเราเดินข้างบนไม่ค่อยปลอดภัยว่ะเดี๋ยวแม่งเผื่อเจอคนอีก
อรุณเบิกฟ้านกกาบอย
อือหือ
โอเค
บิน
เริ่มเช้าแล้วมั้ง
เหล็กเผาเสร็จแล้วนะคะอยู่ในกล่องนะ
ใช่เริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วโอ้เต็มเลย
จ้า เอ้าไอ้เชฟกูไปอีกแล้ว
อ้าวกาเวล
เชฟไหวไหมเนี่ย
อ๋อกาเวลมาอีกแล้ว อ๋อ
เต็มเต็มหน้าไปเลยนี้
นี่ตรงนี้ใครขุดทิ้งไว้ เอ้ามีเหล็กไม่ขุดด้วย เอาขุดแป๊บ
อ๋อมีเหล็กด้วยเหรอ
เจอ
มีคนขุดทิ้งไว้ น่าจะคุณเชฟ
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็หายไปเลย
หลุดไปแล้ว
หายไปเลย
ตายแล้วเช้าแล้ว
ฮะตายแล้วเหรอ
โอเค
ตายตายแล้วเหรอ
เวโล
อ้าว
เอาไปไหน
อ้าวไม่รู้ด้วย
อ๋อเช้าแล้ว
เออโอ้
เก็บของเก็บของแล้วเดินกันไหม
โอ้สเกลสเกลสเกล
ดูจากเสียงไม่น่ายังไม่น่าออกไปเลยค่ะปิดก่อนเนาะ
โอ้ แอะ
เออ
เอาสักแบบให้โดนเผาตายกันก่อน
ใช
เอาละฮะ4
่
คูณ 100กูลดรัวๆเลยเนี่ย
มองอะไรมองอะไร
เดี๋ยวเราทุบทอสออกก่อนนะ เดี๋ยวเก็บไว้ใช้ในคราวต่อไป
ตายซะสิ
อย่างด้านนอกไม่น่าออกไปเลยค่ะ
มีโล่กันยังอ่ะ
ตายซะ โอ้เหลือครึ่งหนึ่ง คุณพระ โอ้เกือบไปแล้ว
อ้า
อืม
โอ้ย
ใครเนี่ย อะไรนะ
อ๋อเหล็กเหล็ก
เกือบตาย
ชื่ออะไรนะ
เหล็กเหล็ก
แล้ว
ฝน หนแ
จ๋า
ฝน
พมเพิร์ดชื่อเหี้ยวะอยู่ข้างล่างเนี่ย
ฝนตกลงไปอ่ะ
ไม่รู้ใครเป็นใคร
เอ้า
โอ้ creeper มาเลย
เอ้าหูเลือด
เออ
เฮ้ยระวังตกระวัง
อุดไว้
แล้วว่าฝนมีแววตายแล้วล่ะ
ตก กูปิดเลยก็ได้
นี่อยู่นี่ยังอยู่นี่
ใช่
เห็น
เดี๋ยวพี่ปิดรูแล้ว
ผมใกล้ตายนะ
โอ้โห ทีมเขียวเราจะดับไวไปไหม
ฮะ เหลือกี่คนเนี่ย
คือตายแล้วตายเลยเหรอ
อ๋อ
ใช่ตายแล้วตายเลย
ตายตายแล้วตายเลย
เกิดไม่ได้เ
ตายแล้วตายเลยนะเว้ย
เดี๋ยว
ป็น hardcore
เออระวัง
ฝนขึ้นได้เปล่า
ได้แล้วได้แล้วขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
ทำไมเสียง spider อยู่ข้างนอกไม่เอานะ อย่ามันไม่ดี
พี่ว่าเราถือโลนไว้ดีกว่านะ ไม่งั้นแล้วก็
ว่าแต่โล่มัน craft ยังไง
นี่ไงครับไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูข่าวอะไรกัน
โอ้โห
โอ้สเกลโอ้
อ่ะมีกันกี่คนสี่ใช่ไหม
แอะตาย ตายแน่ๆ
เอ้า อ๋อ
ไป
โอ้
นึกว่าตาย
แอบแป๊บ
ยติดบั๊ก
เฮ้ยหลบในรูก่อนดีใจเย็น
โอ้ยติดบั๊ก
ไม่มีอาหารแล้ว
ไอซังอยู่ไหนอ่ะ
ไม่กินอาหารไม่เพิ่มมั้ง
ติดบั๊กอยู่ในรู
ไอซังอยู่ไหน
ใกล้ตายแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไอซัง
ติด
เหลือ 3
อ๋อเจอแล้ว
บั๊ก
หัวใจ
ติดบั๊ก
ไวมาก
เฮ้ยเดี๋ยวผมมีทอง 8ก้อนพอดีเลยว่ะ
อ้าขึ้นไม่ได้ติดบั๊ก
เอาทำแอปเปิลทองได้หาแอปเปิลมา
ไอซังอยู่ไหนไอซัง
หาแอปเปิลอะไรข้างนอกไม่สเกลเต็มเลยเนี่ย
ติดบั๊กโอ้ย
โอ้ easy
ให้มันได้อย่างนี้สิ
ไอซัง
อยู่ในรูของพี่เนมอ่ะ
เฮ้ยมีคนเจอเพชรแล้วเฮีย มีคนเจอเพชรแล้วครับมีคนเจอเพชรแล้วครับ
โอ้โห
OMG
แล้วเราทำ
กูแม่งเลือด
อะไรอะ
เฮียอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
น้อยมาก
เร็วมากเลย
สัตว์เร็ว
โอ้ยใกล้ตายแล้ว
รีบขุดเลยค่ะรีบขุด
เราติดอ่ะขึ้นไม่ได้
ใกล้ตายแล้วไอไม่อยู่แล้ว
โชคดีครับโชคดี
ติดในหลุมของพี่เนมอ่ะ
ใครมีอาหารมั่ง
ติดบันไดอ่ะอ้าย
อยู่ในหลุมอยู่ในหลุมนะอยู่นั่นแหละเอออยู่ในหลุมนั่นแหละ
ขออาหารอย่าง ขอหลบภัยอ่ะ
ได้ยังได้ยัง
โอ้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้า
โอ้ยขึ้นได้แล้ว
แม่งเลือกใกล้ตกแล้ว
เฮ้ยเอาโล่ไปเอาโล่ไปเอาโล่ไปใครยังไม่มีโล่เดี๋ยวพี่ครับให้
ผมยัง
มีเหล็กเปล่ามีเหล็ก
ไหนฮะ
ทำไม่เป็นนะคะ
เอาเหล็กมาเดี๋ยวพี่ครับให้
ครับ
เหล็กอยู่ในกล่องเอ้ย
นี่ อีกอันแต่
ทองก็อยู่ในกล่อง
เผาแม่ง
ใครสูบไปวะเนี่ย
อยู่ในกล่องหมดเลยค่ะ อยู่ในกล่องนะ
เลือด หมดแล้ว
เฮ้ยเผาเหล็กเผาเหล็กเดี๋ยวพี่ครับมันใช้เหล็กไงเดี๋ยวพี่ครับให้อ่ะ
ขอนั่งทำใจแป๊บ
อ้าวเหล็กหายไป
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ เอาไป
จะตาย
อ๋อเดี๋ยว
รู้สึกว่าเราจะชอบบูเอาโล่ไปก่อน
เอาเผาเหล็กก่อน
ก็ไปบูเลยระวังหน่อยนะ
น่ากลัวมาก
เออ
เดี๋ยวจะมาสเกลภาคนี้โหดมาก
เออใช่
ผมนึกว่ามันจะเล็งไม่แม่นนะเนี่ย
หนูไม่มั่นใจนะว่าภาค
โคตรแม่น
โหมันทีซิกตี้ได้ด้วยซ้ำพี่ว่า
ในเวอร์ชันนี้ เกิดแอปเปิลมันทำกัน
มันน่ากลัวมาก
มันใช้เป็นบล็อกหรือเป็นแท่ง
แท่งแท่งแท่งครับ
แท่งโอเค
แท่งแท่งแท่ง
อย่าผลัก
มันน่ากลัวจริง
เฮ้ยเอาเหล็กมาเดี๋ยวพี่ครับอะไรวะโล่ให้ พวกเราทุกคนเลย
เหล็กไอ้เหล็กเผาอยู่ค่ะ
เอาค่ะ เดี๋ยวเหล็กเหล็กเหล็กอ่ะสอง
โอเค
ตอนนี
เชฟกู้บินยาวเลยใช่ไหมเนี่ย
บิดได้อีก
ไปไปรัวๆ
ไม่เป็นไรเว้ย เราต้องรอด
ลาก่อน ข้าจะไม่ลืมท่านเลย
เน็ตเซเว่น
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่
ลำดับหิน
โอ้ย
ไม่ไป
มันจะมีคนมาตอนนี้ปะเนี่ยพี่ปวดจี
ไม่มีหรอก
อ่ะสาวๆเอาโล่ไป
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเอาเหล็กให้พี่นะเดี๋ยวพี่มาแล้วพี่จีแป๊บนึง
ค่ะ
เอ๊ะมาละ
แล้วเสียงอะไรอะน่าอยู่ข้างๆหูเลยอะ
แมงมุมแมงมุม
เจฟไปยาวๆ
อ๋อไอซัยโลยังคะ
เจฟไปรัวๆ
ยังยังยัง
อันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันอยู่กับเราสองอัน
ปิดกัน มันน่ากลัวมาก
นี่
ข้างนอกผมเห็นสเกลหลายตัวเลย
ชึบ
ตรงใต้ต้นไม้
โลกมันใช้ยังไง
โอ้ ฮะ
มันใช้ยังไงอะโลก
รอกดคลิกขวาคลิกขวากัน
อ๋อโอเค
ซ้ายขวา
กันได้ในระดับหนึ่ง
ซ้ายขวาซ้าย
ซ้าย
ซ้ายขวา
ขวาอ้าวได้แล้ว
ซ้าย
ซ้ายขวาซ้าย
สงสัยต้องไปศึกซ้ายขวาซ้ายเหมือนซะละสิลืมบ่อยมากเลยอ่ะ
เออเตรียมออกไปกันเลยไหม
เดี๋ยวมา
ค่ะ
เก็บของแล้วก็เตรียมออก โอ้ยดอกไม้เก็บก่อน
เดี๋ยวนะ
Calm down, calm down, I'm coming again. โหล
เตรียมออกกันไหมคะ
เออ กลับมาแล้ว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมยืนนิ่งกันหมด
อ๋อกำลังเก็บของค่ะ
หึ
อันนี้ครับอยู่ค่ะ
โอ้โหไอ้เชฟมึงมาแล้วพระเจ้า ไปไหนมาเดี๋ยวพี่ครับโลให้เชฟ
อืม
ผมนี่บินรัวๆเลย
เอ๋ย สู้ๆเชฟสู้ๆ
แป๊บหนึ่งพี่เกมหลุด
นี่เดี๋ยวพี่กำลัง
เอาคุณโลคุงมาตอนไหนเนี่ยเอาไม่เห็น
คราฟโล่ให้พวกเราเนี่ย
สปริง
อ๋อชุดก่อนนะพี่
โล่โล่โล่
โลโลโลมันอันไหนอะ
โอ้ย ไอ้ตันด้าไอ้แผงโซล่าเซลล์ที่มึงเอามาบังมอนน่ะ
อ๋อ
แผงโซลาร์เซลล์ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ
สุดครับ ผมเนมครับ
โอ้ โหโลกนี่อลังการกับทุกคนเลย
เฮ้ยได้ยินอ้าวข้ามอีกแล้วเหรอ
โหแมงมุม ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ได้ยินเสียงคน
ฮะ มืดเดียวจังอะ
อ๋อโอ้ยตกใจหมดแพมเพิร์สชื่ออะไรนะฝนอะไรสักอย่างเนี่ย
ฝน
โหดค่ะ
ตอน
ตกใจ ก็เอ้ยพี่ก็นึกว่าได้ยินเสียงคนขุดข้างบน
รู้สึกก็จะถนัดเรียกกันแพมเพิร์สนะ
ผมนั่นไหนเรียกเลย
พี่ไม่รู้เรียกไงวะ
ผมเนี่ยจะเป็นคนแบบ ไอเนี่ยความหิวลดน้อยที่สุดละ
เอ้ยอ้าวแล้วถ้าความหิวหมดนี่เลือดลดปะ
ลดสิครับพี่
ไม่ในเซิร์ฟเนี่ยนะลดใช่ไหม
เอ้ยอันนี้มันเป็น hardcore หรืออะไรอะถ้า
แล้วค่ะ
เป็น
hardcore
ฮาร์ดคอร์
hardcore
อ๋อชัดเจนเลย
โอ้ชัดเจนเลยใครเป็นของกินบ้างเหลือดวงเดียวแล้วเนี่ยไอสัตว์อย่างอุลตร้าแมนใกล้ตาย
เอา ของกินของกิน
ของกินหมดแล้วเหรอ
โอ้ my god อย่าแดกนี่แหละไอสัตว์
เอาอยู่ที่เราอยู่ที่เรา อยู่ที่เราอยู่ที่เรา
เออ
เอาไก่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 
เอาขาซ้าย
ผมฆ่าพี่แล้ว
ไก่
มา
มันจะ
ไก่
อ๋อ
ระดับไหนอะ
โอ้โอ้ ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งเลย
เอาปลาเอาปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมู หมู
หมู
เอาใครส่งสัญญาณ
อันนี้
UFO เนี่ยใจเย็น
นี่หมูหมูหมู
นี่ไงนี่ไงพี่เป็นหมูนี่ไง
นี่ไงหมู
หมูแล้วกูไม่ใช่
นี่ไงเนี่ยต้องฆ่า
มีใคร
กินเลือดตัวเองได้
หมูเจอหมู
จะเอา
ไงคะเนี่ย
แล้ว
มีใครจะเอาอีกไหม
ของกินยังเป็นอีกว่ะ
เฮ้ยใครเจอเหมืองนะเมื่อกี้เราไปลงเหมืองกันไหม
มีสักอันไหมอะผมขอหน่อย
เฮ้ยเชฟตอนเราไม่อยู่มีคนเจอเพชรแล้วนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออมีคนเจอเพชรแล้วเร็วๆเราต้องรีบแล้ว
จริง
เชฟแปด
คือเรายังขุดไปถึงไหนเลย
เรายังกดไปถึงวา13เลยพี่
อยู่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
พี่ขุดลงไปข้างล่างแล้วแต่ไม่มีอะไรเลย
อ้า อ่าฮะ
โอ้โหไม่ใช่
พี่ถ้าหนูออกเกมตอนนี้ได้ไหมอะแล้วกลับเข้ามาใหม่อะเพราะว่าหนู
โอ้ยที่จุดแตก
ได้
ต้องไปกินข้าวก่อน
ได้ครับได้เพราะไอเชฟแม่ง
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้
ทำมาละ
ไม่ตายแน่นอนนะครับผมฟันธง
ไม่นะกลัวจังงั้นเดี๋ยวหนูขอหลบอยู่ตรงนี้ได้ไหมอะ
เอ้าเราจะไปกินข้าวเหรอ ไม่แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันนะเราจะรู้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวกินข้าวแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
เดี๋ยวผมเฝ้าไง
โอเคครับโอเค
กินเป็นเดอะฟาส
งอ
ใช่ค่ะ The Flash ก็มานะคะ
แฟลชดิจิตอล
20 นาที
อ๋อ20 นาที
อะไรอะ
see you next episode
สี่
โอเคถึง
อ๋อ
งั้น
เวลาคัด
ลอง
อีก20
คลิปไง
44 นาที
นาที
City shining bright.